ฟังขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคืนหลอนตำนานลับ กับผมลุงตุ้ยคนเดิมสำหรับค่ำคืนนี้ อากาศข้างนอกอาจจะเย็นสบาย แต่เรื่องราวที่ลุงจะนำมาเล่าให้ฟัง รับรองว่าจะทำให้คุณผู้ฟัง รู้สึกเย็นเยือกไปถึงไขสันหลังกันเลยทีเดียว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีของฝากมาทางอีเมลของรายการครับ เขาบอกว่าอยากจะแบ่งปันประสบการณ์ที่เขาไม่มีวันลืม ซึ่งมันไม่ได้น่ากลัวอย่างเดียว แต่มันแฝงไปด้วยความเศร้า และความรักที่ลึกซึ้งจนน่าใจหาย เรื่องราวทั้งหมดนี้ถูกส่งมาจากคุณเอก อดีตพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดท่องเที่ยวชื่อดัง เขาขอไม่เอ่ยชื่อโรงแรมนะครับ เพื่อไม่ให้กระทบกระเทือนใคร เรื่องราวของเขามีชื่อเรื่องว่า แม่บ้านห้อง 403 สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ผมชื่อเอกนะครับ ปัจจุบันผมไม่ได้ทำงานที่โรงแรมนั้นแล้ว แต่เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 5 ปีก่อน ตอนนั้นผมเพิ่งเรียนจบใหม่ๆ ไฟยังแรง แต่กระเป๋าตังค์เบนแต่แต่ เลยต้องรีบหางานทำเพื่อส่งตัวเองและช่วยที่บ้าน ผมไปได้งานเป็นพนักงานดูแลความเรียบร้อยทั่วไป หรือที่เรียกกันติดปากว่าเบลบอยในโรงแรมแห่งหนึ่งครับ โรงแรมที่ผมทำงานเนี่ยเป็นโรงแรมที่ค่อนข้างมีอายุแล้ว แต่ก็ยังคงความสวยงาม คลาสสิก ดูขลังๆในสายตาแขกที่มาพัก แต่สำหรับพนักงานอย่างพวกเรา เรารู้ดีว่าความขลังที่ว่าเนี่ย มันมาพร้อมกับเรื่องเล่าแปลกๆ มากมายที่ถูกพูดกันปากต่อปาก ในหมู่พนักงานรุ่นเก่าๆ วันแรกที่ผมเริ่มงาน พี่หัวหน้าแผนกก็แนะนำผมให้รู้จักกับพี่ๆ เพื่อนๆร่วมงาน ทุกคนดูเป็นมิตรดีครับ แต่ผมเริ่มรู้สึกถึงอะไรแปลกๆ ตอนที่พี่หัวหน้ากำลังจะแบ่งโซนรับผิดชอบให้ผม ไอเอก มันเด็กใหม่ ไฟแรง เอางี้ละกัน เอ็งไปช่วยป้านวลดูแลชั้นสี่ก็แล้วกันนะ พี่หัวหน้าพูดจบ ทุกคนในห้องก็เงียบกริบไปชั่วขณะ สายตาหลายคู่หันมามองผมแวบหนึ่ง ก่อนจะรีบหันกลับไปทำงานของตัวเองต่อ มันเป็นความเงียบที่อึดอัด เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ทุกคนรู้ แต่ไม่มีใครพูดออกมา ชั้นสี่หรอครับพี่ ผมถามย้ำไป เออ ชั้นสี่นั่นแหละ งานสบาย แขกไม่ค่อยเยอะหรอก พี่คนหน้าพูดปัดๆ แล้วก็เดินจากไป ทิ้งให้ผมยืนงงอยู่ตรงนั้น สักพักก็มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อพี่ต้อม เดินตบไหล่ผมเบาๆ แล้วก็พูดเสียงกระซิบว่า โชคดีนะน้อง ชั้นนั้นน่ะถ้าไม่จำเป็นไม่มีใครอยากขึ้นไปเหยียบหรอก คำพูดของพี่ต้อม ยิ่งทำให้ผมอยากรู้เข้าไปใหญ่ แต่ยังไม่ทันได้จะถามอะไรต่อป้านวลที่พี่หัวหน้าพูดถึงก็เดินเข้ามาป้านวลเป็นแม่บ้านอาวุโส อายุราวๆปลาย50รูปร่างผอมบาง หน้าตาดูใจดีแต่แววตาเศร้า เหมือนคนมีเรื่องให้คิดตลอดเวลา แกยิ้มให้ผมบางๆ และก็บอกให้ผมตามแกขึ้นไปที่ชั้น 4 บรรยากาศของชั้น 4 มันต่างจากชั้นอื่นอย่างชัดเจนเลยครับคุณผู้ฟัง ทางเดินมันจะดูมืดกว่าปกติหน่อย แสงไฟจากโคมไฟติดผนังมันดูสลัวสลัวเก่าๆ พรมที่พื้นก็เป็นสีแดงเข้มที่ดูเก่าจนซีด และที่สำคัญคือ อากาศมันเย็นกว่าชั้นอื่นมากครับ เป็นความเย็นที่แห้งๆ ชื้นๆ บอกไม่ถูก เหมือนเปิดแอร์ทิ้งไว้ตลอดเวลา ทั้งๆที่ทางเดินมันไม่มีแอร์ เอกจำไว้นะป้านวลพูดขึ้นทำลายความเงียบ ชั้นนี้มีทั้งหมด 20 ห้อง แต่ห้องที่เอกไม่ต้องไปยุ่งเลยคือห้อง 403 ผมหันไปมองตามที่ป้านวลชี้ ห้อง 403 อยู่เกือบสุดทางเดิน ประตูห้องเป็นสีไม้เข้มเหมือนห้องอื่นๆ ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ แต่ผมรู้สึกได้ว่าสายตาที่ป้านวลมองไปที่ประตูบานนั้น มันไม่ใช่สายตาธรรมดา มันเต็มไปด้วยความห่วงหาอาทร เหมือนมองคนรักยังไงอย่างนั้น ทำไมล่ะครับป้า ห้องนี้มีอะไรหรือเปล่าครับ ผมถามด้วยความสงสัย ไม่มีอะไรหรอก แค่ห้องนี้ป้าดูแลเอง แกตอบสั้นๆ แล้วก็ไม่พูดอะไรอีก ผมก็เลยไม่ได้ซักไซ้ต่อ คิดในใจว่าอาจจะเป็นห้องพิเศษที่ต้องดูแลเป็นอย่างดี หรือไม่ก็เป็นห้องเก็บของอะไรสักอย่าง
วันเวลาผ่านไป ผมเริ่มชินกับงานที่โรงแรมและบรรยากาศของชั้น 4 แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยชินเลยก็คือ พฤติกรรมของป้านวลที่เกี่ยวกับห้อง 403 ครับ ทุกเช้า หลังจากที่ป้านวลจัดการงานของแกเสร็จ แกจะตรงไปที่ห้อง 403 เป็นห้องแรกเสมอ แกจะเคาะประตูเบาๆ3ครั้ง และพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนที่สุดว่า แม่มาแล้วนะลูก เดี๋ยวแม่ทำความสะอาดห้องให้นะ จากนั้นแกก็จะไขกุญแจเข้าไป แล้วใช้เวลาอยู่ในนั้นนานกว่าห้องอื่นเป็นพิเศษ บางทีเป็นชั่วโมงเลยครับ และที่แปลกกว่านั้นคือ ห้อง 403 ไม่เคยมีแขกเข้าพักเลยครับ ตลอดเวลาที่ผมทำงานที่นั่น ผมไม่เคยเห็นใครเดินเข้าออกห้องนั้นนอกจากป้านวลแม้แต่คนเดียว ป้าย ห้ามรบกวน จะถูกแขวนไว้ที่ประตูตลอดเวลา และในระบบคอมพิวเตอร์ของ front ห้องนี้จะถูกบล็อกไว้ถาวรในสถานะห้องเสีย หรือ out of order ผมเคยแอบถามพี่ต้อมว่าทำไมห้อง 403 ถึงไม่เปิดให้แขกพัก พี่ต้อมทำหน้าเหมือนไม่อยากจะพูดถึง แต่ก็ยอมเล่าให้ฟังคร่าวๆว่า ก็มันมีเรื่องนะสิ แต่ผู้ใหญ่เขาไม่อยากให้พูดกัน เดี๋ยวโรงแรมจะเสียชื่อ เขาเลยยกห้องนั้นให้ป้านวลแกดูแลไปเลย ถือว่าสงสารแก เอ็งอย่าไปถามอะไรแกมากนะ เรื่องมันเศร้า ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุครับ ผมยิ่งอยากรู้เข้าไปใหญ่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผมเริ่มสังเกตอะไรแปลกๆ มากขึ้นเกี่ยวกับห้องนั้น เวลาที่ผมต้องไปทำความสะอาดห้องที่อยู่ใกล้ๆห้อง 403 ผมมักจะได้ยินเสียง มันเป็นเสียงเหมือนคนฮัมเพลงกล่อมเด็กเบาๆ ลอยออกมาจากในห้อง ทั้งๆที่ผมมั่นใจว่าป้านวลไม่ได้อยู่ข้างใน บางครั้งก็ได้กลิ่น เป็นกลิ่นเหมือนแป้งเด็กอ่อนๆโชยออกมาจากใต้ประตู แล้วก็จะหายไป แต่เหตุการณ์ที่ทำให้ผมขนลุกซู่ที่สุด เกิดขึ้นในคืนหนึ่งที่ผมต้องเข้าเวรดึกครับ คืนนั้นฝนตกหนักมากครับ แขกที่ชั้น 4แทบไม่มีเลย บรรยากาศมันเลยเงียบและวังเวงกว่าปกติ ตอนประมาณตี 2ผมกำลังเดินตรวจความเรียบร้อยอยู่ พอเดินมาใกล้ๆห้อง 403 ผมก็ได้ยินเสียง เป็นเสียงเด็กร้องไห้ครับ ไม่ใช่เสียงร้องแบบงอแงนะครับ แต่มันเป็นเสียงร้องที่แหลมเล็ก และฟังดูทรมานมาก ดังออกมาจากในห้อง 403 ผมชะงักเท้าทันที ขนทั้งตัวลุกชันขึ้นมาพร้อมกัน ผมยืนตัวแข็งทื่ออยู่ตรงนั้น พยายามเงี่ยหูฟังให้แน่ใจ เสียงร้องไห้ยังคงดังอยู่เป็นพักๆ สลับกับเสียงสะอื้นเบาๆ หัวใจผมเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมาข้างนอก ผมรู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ในห้องนั้นไม่มีใครอยู่ แต่หูของผมได้ยินมันชัดเจนเต็มสองหูเลย ผมรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่ทำได้ ค่อยๆเดินไปที่ประตูห้อง 403 แล้วเอาหูแนบกับประตู เสียงร้องไห้อยู่ข้างในจริงๆครับ ดังกว่าเดิมอีก คราวนี้มันใกล้มาก เหมือนเด็กคนนั้นกำลังร้องไห้อยู่หลังประตูเลย ผมผงะถอยหลังออกมาแทบจะทันที ความกลัวมันจุกอยู่ที่คอจนพูดไม่ออก ผมรีบวิ่งไปที่ลิฟต์ กดลิฟต์ลงไปข้างล่าง แล้วไปนั่งตัวสั่นอยู่ที่ห้องพักพนักงานจนสว่าง ไม่กล้าขึ้นไปที่ชั้น 4อีกเลยในคืนนั้น เช้าวันต่อมา ผมเล่าเรื่องนี้ให้พี่ต้อมฟัง พี่ต้อมถอนหายใจยาว แล้วตบบ่าผม พี่เตือนเอ็งแล้ว อย่าไปยุ่งกับห้องนั้น ที่เอ็งได้ยินน่ะ ไม่ใช่แค่เอ็งคนเดียวหรอก พนักงานกะดึกหลายคนก็เคยเจอ มันคืออะไรครับพี่ ผมถามเสียงสั่น พี่ก็ไม่รู้รายละเอียดหรอกนะ รู้แต่ว่ามันเกี่ยวกับลูกของป้านวล เอาเป็นว่าเอ็งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นซะ แล้วชีวิตการทำงานของเอ็งจะสงบสุข แต่ผมทำแบบนั้นไม่ได้ครับ ความสงสัยและความกลัวมันปนเปกันไปหมด ผมตัดสินใจว่าต้องหาความจริงให้ได้ ผมต้องรู้ให้ได้ว่าในห้อง 403 มันมีอะไรกันแน่ แผนการของผมเริ่มขึ้นในวันที่ป้านวลลางาน ผมรู้ตารางงานของป้านวลดี วันนั้นแกต้องไปหาหมอตามนัด ผมเลยสบโอกาสแอบไปปั๊มกุญแจสำรองของห้อง 403 มาเก็บไว้กับตัว ผมรู้ว่ามันผิดระเบียบอย่างร้ายแรง แต่ตอนนั้นความอยากรู้มันเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้ว ผมรอจนถึงตอนกลางคืน คืนนั้นผมไม่ได้เข้าเวร แต่ผมแกล้งทำเป็นกลับมาเอาของที่ลืมไว้ที่โรงแรม ผมเดินขึ้นไปที่ชั้น 4 ที่เงียบสงัด หัวใจผมเต้นแรงอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเป็นความตื่นเต้นระหมความกลัว ผมมายืนอยู่หน้าห้อง 403 บรรยากาศรอบตัวมันเย็นเยือก ผมสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วหยิบกุญแจที่ปั๊มมาไขเข้าไป แกรก เสียงลูกบิดประตูดังขึ้นเบาๆ ผมค่อยๆผลักประตูให้เปิดออก ภาพแรกที่ผมเห็นคือ ความมืด แต่พอสายตาเริ่มปรับสภาพได้ ผมก็เห็นว่าข้างในมันสะอาดสะอ้าน เรียบร้อยอย่างไม่น่าเชื่อ ทุกอย่างถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ เตียงนอนถูกปูไว้ตึงเปรี้ยเหมือนมีคนนอนอยู่ตลอดเวลา บนโต๊ะข้างเตียงมีกรอบรูปเล็กๆ วางคว่ำหน้าอยู่กรอบหนึ่ง แต่สิ่งที่ทำให้ผมแปลกใจที่สุดคือ บนเตียงนั้นมีหมอนใบเล็กกับผ้าห่มผืนจิ๋วสำหรับเด็กวางอยู่ พร้อมกับตุ๊กตาหมีสีน้ำตาลที่เก่าจนสีซีดตัวหนึ่ง กลิ่นแป้งเด็กที่ผมเคยได้กลิ่น มันลอยฟุ้งอยู่ในห้องนี้ อบอ้าวไปหมด ผมก้าวเข้าไปในห้องอย่างช้าๆ แล้วปิดประตู ทันทีที่ประตูถูกปิดลง ความรู้สึกแรกที่ผมสัมผัสได้คือ ความเศร้าครับคุณผู้ฟัง มันเป็นความรู้สึกเศร้าที่จับใจ อ้างว้างและโดดเดี่ยวอย่างบอกไม่ถูก มันหนักอึ้งจนผมแทบจะหายใจไม่ออก ผมเดินไปที่โต๊ะข้างเตียง แล้วค่อยๆพลิกกรอบรูปที่คว่ำหน้าอยู่ขึ้นมาดู ในรูปนั้น คือป้านวลในวัยที่ยังสาวและสวยกว่านี้มาก ในอ้อมแขนของแกมีทารกน้อยหน้าตาน่ารักน่าชังคนหนึ่งนอนหลับตาพริ้มอยู่ ป้านวลในรูปกำลังก้มลงมองลูกของเธอด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความสุข มันเป็นภาพที่ดูแล้วอบอุ่นหัวใจ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวดอย่างประหลาด
ผมวางกรอบรูปลง แล้วหันไปมองที่เตียง ทันใดนั้นเอง ผมก็ได้ยินมันอีกครั้ง เสียงฮัมเพลงกล่อมเด็ก คราวนี้มันไม่ได้ดังมาจากที่ไกลๆแต่มันดังอยู่ข้างๆหูผมเลย เหมือนมีใครบางคนมายืนฮัมเพลงอยู่ข้างๆผม ผมสะดุ้งสุดตัว รีบหันขวับไปมอง แต่ก็ไม่เห็นใคร ในห้องมีแค่ผมคนเดียว ผมเริ่มรู้สึกกลัวจับใจ อยากจะวิ่งหนีออกจากห้องไปให้รู้แล้วรู้รอด แต่ขามันก้าวไม่ออก เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น
แล้วเสียงร้องไห้ของเด็กทารกก็ดังขึ้น ดังมาจากบนเตียง ตรงที่ตุ๊กตาหมีวางอยู่ ผมเบิกตาโพลงมองไปที่เตียงด้วยความหวาดผวา ผมไม่เห็นอะไรผิดปกติ แต่เสียงร้องไห้มันดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เป็นเสียงร้องที่โหยหวน และฟังดูเจ็บปวด โอ้ ไม่ร้องนะลูก ไม่ร้องนะ คนดีของแม่ เสียงผู้หญิงที่แก่และแหบพร่าดังขึ้นอีกข้างหูผมอีกครั้ง คราวนี้มันใกล้กว่าเดิมจนผมรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นๆที่รดต้นคอ ผมกรีดร้องออกมาโดยไม่มีเสียง รีบหันกลับไปมอง สิ่งที่ผมเห็นในแวบเดียวนั้น จะติดตาผมไปจนวันตาย ผมเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นเงาลางๆโปร่งแสง ยืนก้มตัวอยู่ที่ข้างเตียง มือของเธอกำลังลูบไล้ไปบนผ้าห่มผืนจิ๋วอย่างแผ่วเบา เหมือนกำลังพยายามปลอบลูกน้อยที่มองไม่เห็น ร่างนั้นค่อยๆหันหน้ามาทางผม ใบหน้านั้นคือใบหน้าของป้านวล แต่เป็นป้าเนือนที่ดูทุกข์ทรมาน ดวงตาของเธอกลวงโบ และมีน้ำตาไหลออกมาเป็นสายเลือด แค่นั้นแหละครับ สติผมก็ขาดผึง ผมไม่รู้ว่าผมวิ่งหนีออกมาจากห้องนั้นได้ยังไง รู้ตัวอีกที ผมก็นั่งหมดแรงอยู่ตรงโถงทางเดิน หอบหายใจอย่างหนัก เหงื่อแตกท่วมตัว ผมไม่รอช้า รีบเผ่นกลับบ้านทันที และตัดสินใจว่าวันรุ่งขึ้นผมจะไปลาออก แต่ก่อนที่ผมจะไป ผมต้องคุยกับป้านวลให้รู้เรื่อง วันต่อมาผมไปดักรอป้านวลที่ห้องพักพนักงาน พอแกมาถึง ผมก็ขอคุยกับแกเป็นการส่วนตัว สีหน้าของป้านวลดูประหลาดใจ แต่ก็ยอมเดินตามผมไปที่มุมปลอดคน ป้าครับ ผมขอโทษ เมื่อคืนผมแอบเข้าไปในห้อง 403 มา ป้านวลนิ่งไปทันที แววตาที่เคยเศร้าอยู่แล้ว ยิ่งดูหมองหม่นลงไปอีก แกมองหน้าผมนิ่งอยู่นาน จนผมคิดว่าแกจะโกรธและไปฟ้องหัวหน้า แต่สิ่งที่แกทำกลับตรงกันข้าม แกถอนหายใจยาว และน้ำตาก็ค่อยๆไหลออกมาอาบแก้มที่เหี่ยวย่น ป้าไม่โกรธเอกหรอก สักวันมันก็ต้องมีคนรู้ เอกอยากฟังเรื่องของป้าไหมล่ะ ผมพยักหน้าช้าๆ แล้วป้านวลก็เริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ผมฟัง เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อเกือบ30 ปีก่อน ตอนนั้นป้านวลยังเป็นสาววัยรุ่น เธอพลาดท้องกับผู้ชายคนหนึ่ง แต่เขาก็ไม่รับผิดชอบ ทิ้งเธอไปเลี้ยงลูกตามลำพัง พ่อแม่ของเธอก็รับไม่ได้ ไล่เธอออกจากบ้านป้านวลตอนนั้นเคว้งคว้าง ไม่มีที่ไป จนได้มาสมัครเป็นแม่บ้านที่โรงแรมนี่แหละ ทางโรงแรมใจดี ให้เธอพักในห้องพักพนักงานเล็กๆ ห้องหนึ่ง ซึ่งก็คือห้อง 403 ในปัจจุบัน ใช่ครับ ห้องนั้นเคยเป็นห้องพักของป้านวลมาก่อน เธอให้กำเนิดลูกชายที่น่ารัก ตั้งชื่อว่า น้องต้น ชีวิตของสองแม่ลูกลำบากมาก ป้านวลต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินมาซื้อนม ซื้อผ้าอ้อม เธอรักน้องต้นมาก รักสุดหัวใจ น้องต้นเหมือนโลกทั้งใบของเธอ แต่แล้ว โชคชะตาก็เล่นตลก น้องต้นเกิดมาสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง ป่วยออดๆแอดๆ วันหนึ่ง น้องต้นป่วยหนัก เป็นไข้สูง ตัวร้อนเป็นไฟป้านวลอยากจะพาไปหาหมอ แต่เธอไม่มีเงินเลยสักบาท และวันนั้นเธอก็ต้องเข้าเวรทำงานพอดี ด้วยความเป็นห่วงลูก เธอจึงไปขอร้องหัวหน้าแม่บ้านในตอนนั้นเพื่อขอลา แต่หัวหน้าไม่ยอม บอกว่าช่วงนั้นแขกเยอะ คนไม่พอ ถ้าเธอไม่ทำงานก็จะถูกไล่ออกป้านวลจนปัญญา เธอกลัวตกงาน เพราะถ้าไม่มีงาน เธอกับลูกก็จะไม่มีที่ซุกหัวนอน เธอตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอต้องเสียใจไปตลอดชีวิต นั่นก็คือ เธอป้อนยาให้น้องต้น แล้วกล่อมจนลูกหลับไป จากนั้นเธอก็ล็อกประตูห้อง ทิ้งลูกที่กำลังป่วยหนักไว้ในห้องตามลำพัง แล้วออกไปทำงาน เธอทำงานพลาสวดมนต์ภาวนาไปพลาง ขอให้ลูกของเธอปลอดภัย แต่ในใจมันร้อนรนเหมือนมีไฟแผดเผา เธอพยายามทำงานให้เร็วที่สุดเพื่อจะได้กลับไปหาลูก แต่มันก็สายเกินไป พอกลับมาถึงห้อง เธอพบว่าน้องต้นนอนนิ่ง ตัวเย็นเฉียบ ไม่หายใจแล้ว เสียงเล่าของป้านวลขาดหายไป แกยกมือขึ้นปาดน้ำตาที่ไหลไม่หยุด ส่วนผมก็นั่งตัวชา น้ำตาคลอเบ้าไปด้วย ผมนึกภาพตามแล้วมันบีบหัวใจเหลือเกิน น้องต้น จากป้าไปในห้องนั้นแหละเอก เขาจากไปคนเดียว โดยไม่มีแม่คอยกอด ป้ามันเป็นแม่ที่แย่ ป้าทิ้งลูก ป้าทำให้ลูกต้องตาย แกสะอื้นจนตัวโยน ผมทำได้แค่นั่งฟังเงียบๆ แล้วยื่นมือไปกุมมือที่สั่นเทาของแกไว้ หลังจากนั้น ป้าก็เหมือนคนบ้าไปพักหนึ่ง แต่ทางโรงแรมก็สงสาร เขาก็เลยยังจ้างป้าทำงานต่อ แล้วก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นที่ห้องนั้นตลอด มีคนได้ยินเสียงเด็กร้องไห้บ้าง เห็นเงาเด็กบ้าง จนไม่มีใครกล้าพัก สุดท้ายผู้จัดการก็เลยตัดสินใจปิดห้องนั้นไปเลย แต่ป้า ป้าขอเขา ขอเป็นคนดูแลห้องนั้นเอง ทำไมเหรอครับป้า เพราะป้ารู้ว่าน้องต้นยังไม่ได้ไปไหน เขายังรอแม่อยู่ในห้องนั้น เขายังรอให้แม่กลับไปกล่อม กลับไปกอดเขา ป้าทิ้งเขามาครั้งหนึ่งแล้วในตอนที่เขามีชีวิต ป้าจะไม่วันทิ้งเขาอีกเป็นครั้งที่สอง ป้าจะดูแลเขา จะอยู่กับเขาในห้องนั้น ตลอดไป เพื่อชดใช้ความผิดที่ป้าได้ทำลงไป คำพูดสุดท้ายของป้านวลทำให้ผมจุกจนพูดไม่ออก ผมเข้าใจทุกอย่างแล้ว ที่ป้านวลทำไปทั้งหมด เสียงเพลงกล่อมเด็ก การเข้าไปทำความสะอาดนานๆ ทั้งหมดก็เพื่อลูกของแกที่ยังติดอยู่ในห้องนั้น วิญญาณที่ผมเห็น ไม่ใช่ผีร้ายที่น่ากลัว แต่เป็นวิญญาณของแม่คนหนึ่งที่หัวใจสลาย และเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด กับวิญญาณของลูกน้อยที่จากไปอย่างโดดเดี่ยว สองแม่ลูกที่ถูกผูกมัดกันไว้ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆ ด้วยความรักและความเศร้าโศก วันนั้นผมไม่ได้ยื่นใบลาออกครับ แต่ผมเปลี่ยนใจทำงานต่ออีกพักใหญ่ ผมยังคงช่วยงานป้านวลที่ชั้น 4 เหมือนเดิม แต่สายตาที่ผมมองห้อง 403 มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันไม่มีความกลัวอีกแล้ว มีแต่ความเข้าใจ และความสงสารที่จับขั้วหัวใจ บางครั้งเวลาเดินผ่านห้องนั้น ผมก็ยังได้ยินเสียงฮัมเพลงเบาๆ แต่ผมไม่กลัวแล้วครับ ผมจะหยุดยืนนิ่ง แล้วภาวนาในใจขอให้น้องต้นไปสู่สุคติ และขอให้ป้านวลได้พบกับความสงบในใจสักวัน นี่แหละครับเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เจอมา เรื่องของแม่บ้านห้อง 403 <sighs> เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ฟัง จบเรื่องเล่าของคุณเอกไปแล้ว ลุงตุ้ยเองก็ยังรู้สึกจุกๆในอกอยู่นะ มันเป็นเรื่องที่ผสมปนเปกันไประหว่างความน่ากลัว ความเศร้า และความรักที่ยิ่งใหญ่ของผู้เป็นแม่ เรื่องนี้มันทำให้เราต้องย้อนกลับมาถามตัวเองนะครับว่าความผูกพันที่เรามีต่อคนที่เรารัก โดยเฉพาะความผูกพันของแม่กับลูกเนี่ย มันทรงพลังขนาดไหน พลังที่แม้แต่ความตาย ก็ไม่อาจพรากจากกันได้จริง ๆ หรือ แล้วคุณล่ะครับ คุณเคยรู้สึกผิดกับเรื่องอะไรในอดีต จนมันกลายเป็นเงาตามตัวคุณไปทุกที่หรือเปล่า และถ้าความรักของคนเป็นสามารถผูกมัดวิญญาณของคนที่จากไปได้จริง ๆ เราควรจะเลือกที่จะปล่อยวางเพื่อให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดี หรือเราควรจะกอดเก็บความทรงจำนั้นไว้ แม้จะต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ก็ตาม ฝากไว้เป็นข้อคิดกันในคืนนี้นะครับสำหรับคืนนี้เวลาของรายการคืนหลอนตำนานลับก็หมดลงแล้ว กลับมาพบกับลุงตุ้ยได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับคืนนี้ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ